สำหรับคันนี้ก็โฉมรถเดิมๆนะครับ รถหน้าเดิมเสริมสปริงข้างใน บรรทุกได้ระดับหนึ่งก็ ลุยสู้ ล้อใหญ่แผงคอคู่ไม่ได้นะครับ สำหรับใช้งานได้น้อยสบายๆง่ายๆใช้ชีวิตประจำวันนะครับ นายช่างกำลังเทสอยู่ลูกค้ารอขึ้นรถ ไม่สั่นไม่แย่ง เด็กน้อยๆยังขับได้สบายๆนะครับ สนใจให้อู่วอ บริการ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สอง สี่ ห้า สาม สาม ครับ ตรังและภูเก็ต